ช่วงโซนสุขภาพใจวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันว่าภาวะผู้นำแบบไหนนะครับถึงจะมีประโยชน์และนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จกันครับ
โดยเราได้รับเกียรติจากดร.บัณฑิตสกุลบงการ กรรมการกลางสมาคมจิตวิทยาแห่งประเทศไทย มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรากันค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับพี่เบิ้มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบิ้ม
ค่
ครับสวัสดีค
ครับ
ะ
รับคุณป๊อปครับ
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องเริ่มต้นด้วยคำถามนี้ก่อนเลยนะครับพี่เบิ้มภาวะผู้นำครับมันคืออะไรแล้วมันสำคัญกับคนยุคนี้ยังไงอะครับ
อืม อืม อ๋อสำหรับคนที่เป็นผู้นำในยุคนี้ที่อยู่ในองค์กรบริษัทต่างๆเนาะ
อา ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ค่ะอืม
ครับครับผมในส่วนของภาวะผู้นำนะครับมันจะมีอยู่สองคำที่เกี่ยวข้อง
ครับ อืม
ภาวะและผู้นำใครบ้างที่เป็นผู้นำนะครับใครบ้างที่เป็นผู้นำเราเนี่ยเป็นผู้นำตั้งแต่เราใช้ชีวิตเริ่มต้น
ครับผู้นำ อืม ครับ
ไม่ว่าเราจะอยู่ในห้องเรียน
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนไม่
อืม
ครับ
ว่าเราจะเล่นกีฬาในความหมายของผู้นำจริงๆแล้วก็คือว่าเมื่อมีคนตามเราเราก็จะกลายเป็นผู้นำ
อืม ครับ
อืม
ในส่วนของภาวะผู้นำเนี่ยภาวะก็คือสถานการณ์
อืม
ภาวะคือสถานการณ์ภาวะของผู้นำก็คือสถานการณ์ที่ทำให้เรามันเป็นผู้นำ
อืม
ผู้นำครับ
ในแบบต่างๆในส่วนของความหมายของผู้นำจริงๆเนี่ย
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยภาวะของผู้นำเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือสถานะของการ ที่จะนำคนอื่น
ครับ
อืม
นะครับว่าเราสามารถนำคนอื่นเนี่ยชักจูงคนอื่นให้ประสบผลสำเร็จได้อย่างไร
อา
อืม
นะครับนั่นก็คือความหมายของภาวะผู้นำก็คือมุ่ง
ครับ เพราะผู้นำ
อืม
ที่ความสำเร็จ
ครับ
มุ่งที่ความสำเร็จโดยที่เราเองเนี่ยสามารถชักจูงสามารถเกลี้ยกล่อม
อืม
อืม
สามารถให้ข้อมูลสามารถที่จะช่วยเหลือกลุ่มให้ประสบผลสำเร็จได้อย่างไรครับผม
อืม ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
แสดงว่าภาวะผู้นำเนี่ยแสดงว่าต้องมีสังคม เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีสังคมเพราะสังคมเกิดขึ้นจากคนสองคนนะครับ
อืม อืม อืม
ถูกต้องครับ
ก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องเป็นผู้นำ
ถูกต้องครับในส่วนของการนำเนี่ยเกิดขึ้นด้วยการเกิดสังคม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมในครอบครัว
อืม
ครับ
สังคมเพื่อนฝูงนะครับสังคมการเรียนหรือสังคมในการทำงานก็แล้วแต่
อืม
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 นะครับ
อืม
ในการนำในส่วนของบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป
ครับ
อืม
นะครับขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างด้วยกันนะครับเป็นการ ใช้ศิลปะในการจูงใจนะครับเพื่อที่จะให้บุคคลอื่นนะครับบุคคล
อืม
อืม
ครับ
อื่นผู้ที่ใกล้ชิดกับเราเนี่ย
อืม
นะครับสามารถทำงานแล้วก็ร่วมปฏิสัมพันธ์กับเราได้อย่างมี
อืม
อืม
ความสุขด้วยนะครับ
อืม
อืม
อย่างมีความสุข
ครับ
ค่ะแล้วผู้นำมีกี่ประเภทคะแล้วคุณสมบัติ
อืม
ความที่เราจะต้องเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างอืม
ครับผู้นำจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะจัดประเภทมันก็เหมือนกับคนนะครับครูป๊อป
ครับ <chuckles>
อืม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 
กับน้องโบตัน ก็คือว่าคนเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นเพศก็ได้
อา
ถ้าเพศก็แบ่งได้เป็นเพศชายเพศหญิง
อืม
หญิง
หรือ
ค่
ครับ
ว่าอาจจะมีเพศสภาพอีกอันหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของผู้นำก็เหมือนกันขึ้นอยู่กับการแบ่ง
ะ ค่ะค่ะค่ะ อืม
อืม
ขึ้นอยู่กับการแบ่งว่าเรา
อืม
มองในมุมมองไหน
อื
มุมมองในการทำงานหรือมุมมองของคุณลักษณะเฉพาะตัว
ครับ
นะครับถ้าประเภทคร่าวๆนะครับถ้าสามารถจะแบ่งได้เนี่ยก็
อืม
จากคุณลักษณะของตัวเองคุณประตันนึกไปสมัยเด็กๆนะครับถ้าสังเกตเนี่ยถามว่าคนที่อยู่หัวแถวอะส่วนมากแล้วจะได้เป็นหัวหน้าหมู่
หัวหน้า
<laughs> ถูกไหมครับ
ถูกครับ
จะได้เป็นหัวหน้าหมู่
ใช่
เออ
ไม่รู้เป็นอะไรคุณครูจะต้องเอาคนที่โตที่สุดในแถวที่เป็นลูกเสือหรือเนตรนารี
เออ
เออเป็นหัวหน้าหมู่
เป็นหัวหน้า
คือแต่ก็เป็นหัวหน้าห้อง
อืม อ
นั่น
เอ้ย
า
ไงเห็นไหม
ยืนอยู่
นั่
หัวแถวหรือ
หัวแถว
น
เปล่าเออเป็นไม่
เออ
นั่นไงครับ
ได้ยืนอยู่สูงไง
อืม
แล้วส่วนมากคนที่สองเนี่ยก็จะได้รับ
เออ
เป็นรองหัวหน้า
เป็นรองหัวหน้าหมู่
เออเออ
เออ
คนที่สองก็จะต้องไปอยู่ที่ท้ายแถวเพื่อ
ครับเออ
เออ
คุณจะต้องเป็นรองหัวหน้า
รองหัวหน้า
ค่ะ
นั่นก็คือผู้นำในแบบของคุณลักษณะ
ค่
เออ
ถูกต้องไหมครับ
ะ ค่ะ
แล้วคนนั้นน่ะยอมรับความเป็นผู้นำด้วยไหมครับบางทีแบบว่าเราก็เอ๊ะเราจะอยู่ในภาวะของเป็นความเป็นผู้นำไหมอะครับ
เออ เออ อืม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 
มันก็แบ่งเป็นสองส่วนหนึ่งก็คือเราอยาก
เออ
อืม
เป็นอยู่แล้วด้วย
อ
อืม
สรีระของเราในความเป็นผู้นำที่ได้
ืม
อา
อืม
รับเลือกในส่วนที่สองก็คือว่าเมื่อเราได้รับมอบหมายอย่างกระทันหันอย่างที่เขา
เออ
บอกกันนะครับว่าบางครั้งเนี่ยสถานการณ์เนี่ยสร้างผู้น
อ๋
อื
ำจำได้ไหมครับบางทีเราไม่ได้อยากหรอก
อ เออ
มเนี่ยแหละอาจารย์สร้างให้ครูสร้างให้
อาจารย์สร้างให้คุณโบตันเป็นผู้นำ
เออ
ค่ะใช
อืม
อาจารย์ส่ร้างครูสร้างให้ครูป๊อปเป็นผู้นำ
ครับ
เออ
แล้วผู้นำตรงนั้นแหละบางทีนะสถานการณ์มันสร้างเราขึ้นมาพอสร้างเราขึ้นมาบางทีมันติดตัวเราไป
อืม
เออจริง
อืมครับ
ทั้งที่
จริง
เออ
เราก็ไม่ได้อยากเป็นผู้นำตั้งแต่แรก
เออ แล้วแต่ว่าเป็น auto เพราะว่าโดนติดเข็มหัวหน้าห้องไว้แล้ว
โอออโต้
ใช่ครับ
เออ
ฉันมีเข็มแล้วมีค้ำคอแล้ว
เออ
ใช่ครับ
เลยต้องเป็นผู้นำ
และสังเกตไหมครับการเป็นผู้นำเนี่ยเมื่อเราได้รับตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่เราจะมี
เออ ครับ
อืม
ภาระและหน้าที่
อ๋อใช่
อาใช่
เหมือน ที่คุณโบตันบอกเราจะมีเข็ม
เออ
เออมีเข็ม
เราเริ่มมีเข็มประจานอยู่ข้างหน้าอก
มีเรื่องมีเรื่องแบบว่าต้องไปเชิญธงชาติด้วยนะ
ต้องมีคิวใช่ไหมครับ
ตันเคยใช่
อามีไปถือพาน
จะต้อง มันเป็นภาระ
ใช
ด้วยนะ
และเป็นหน้า
่
เออ
ที่คำว่าเป็นภาระคือ
อืม
เอออืม
ภารกิจอย่างที่เรียนคุณโบตันนะครับว่าในส่วนของผู้นำเนี่ยถ้าจะแบ่งเป็นประเภทเนี่ยค่อนข้างจะเยอะขึ้นอยู่กับคนที่ให้ความหมาย
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจจะหนึ่งก็คือมองในคุณลักษณ
ค่ะ
อืม
ะก็คือร่างกายแข็งแรง
ค่ะ อืมอืม
สองก็คือมีปฏิ ไหวพริบดีสังเกตนะ
ครับ
อืม
ครับคนที่เก่งๆคนที่สามารถปฏิสัมพันธ์กับคุณครูได้ดีๆส่วนมากจะได้รับเลือกตั้งให้เป็นหัวหน้าห้อง
อืม
อ๋
อ๋
แล้วก็ดูแลเ
อ
อเป็นแบบ
พื่อนๆ
อ๋
นี้นี่เอง
คุณครูอาจจะมองคุณโบตันว่ามีลักษณะของการ
เออ
มีไหวพริบที่ดีสามารถ
อืม
ค่ะอืม
คุยกับเพื่อนๆในห้องแล้วก็ครูสามารถที่จะถ่ายทอดอะไรหลายๆอย่าง
อา
อืม
อา
ให้กับคุณโบตันเพื่อไป
อืมอืม
แล้วไปส่งให้เพื่อนได้โอ้
กลุ่มเพื่อนๆได้ ถูกต้องครับถูก
อ๋อค่ะ
ครับ
ต้องครับแม้แต่กระทั่งพอโตขึ้นมาหน่อยในวัยรุ่นเองเนี่ยบางครั้งสังเกตนะฮะการเรียนสาร
อืม
คือ
ดินแดงจะได้รับมอบ
นักศึกษาวิชาทหาร
อื
ใช่ครับ
ใช่
ม
จะได้รับมอบ
ผมก็ได้รับมอบเหมือนกัน
เป็นสีอะไรครับ
<chuckles> ผมจะแบบว่าเป็นผมจะเป็นหมู่แต่เป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่าเห็นไหมครับเป็น
เออ แล้ว
เออ
ผู้นำ
เริ่มนึกใจเอ๊ะทำไมเราต้องโดนทำไมเออทำไมต้องเป็นเรา
เออ <laughs> ทำไมต้องเป็นเรา
ทำไมต้องเป็นเรานั่นแหละครับคือในภาวะผู้นำของเราเองบางทีเราไม่ได้มองเห็นศักยภาพของเราเองได้เต็มที่แต่
ครับ
ค่ะ
คนที่เรา มองคนที่มองเราเนี่ย
อืม
สามารถที่จะพิจารณาและให้เราเป็นผู้นำ
อืม
อืมครับ
นะครับนั่นก็คือการเลือกประเภทแรกก็คือการเลือกตามคุณลักษณะ
อืม อืมอืม
อา
ที่เรามีร่างกายมีไหวพริบที่ดีของตัวเอง
ครับ
อืม
หรือถ้าจะแบ่งประเภทอีกประเภทหนึ่งก็เป็นผู้นำที่มุ่งความสำเร็จ
อื
อา
นี่ก็มาเข้าเรื่องงานแล้วทีนี้มาเข้าเรื่องงานแล้ว
ครับอาครับ
อือๆๆๆ
ผู้นำประเภทนี้ก็คือจะมุ่งเรื่องความสำเร็จ
ครับ
ก็คือจะมีเป้าหมายจะมีวิธีคิดจะมีรูปแบบต่างๆ
อืม
อืม
หรือจะเป็นผู้นำอีกประเภทหนึ่งผู้นำการให้บริการ
อืม
อืม
ผู้นำประเภทนี้ก็จะไม่ต้องเน้นชาวปัญญาไม่ต้องเน้นอะไรมากแต่
ครับ
ค่ะ
ว่ามีจิตใจที่จะอาสาที่จะช่วยเหลือผู้อื่น
อืม ครับ
อืม
หรือจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง
อืม
ใช่ไหมฮะจะเคยได้ยินผู้นำการ
อืม
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงครับ
เปลี่ยนแปลงถาม ว่าผู้นำไปอยู่กับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรก็เพราะว่าปัจจุบันมันเป็นโลกของโลกาภิวัตน์
ครับ
อืม
มันเป็นโลกของข้อมูลข่าวสาร
อา
ค่ะๆ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงผู้นำ
อืม
ครับ
ประเภทนี้ก็คือพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็นำ
เปลี่ยน อืม
อืม
องค์กรให้เปลี่ยน
อื
อืม
เพราะเราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนใช่ไหมครับ
ม
ครับ
อืม
เราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อจะนำองค์กรให้มันเปลี่ยนก็เลยเรียกว่าผู้นำการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อ๋
เปลี่ยนแปลงอ๋อ
นะครับ
อแบบน
ครับ
นั่นก็คือคำตอบประเภทของผู้นำจะมีการให้ความหมายในหลายๆประเภทขึ้นอยู่กับ
ี้ ค่ะ ค่ะ
อืม
ขอบเขตความมุ่งหมายของแต่ละงาน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้มีหลายประเภทแล้วแต่ทีนี้คุณสมบัติที่ดีของการเป็นผู้นำเนาะควรจะมีอะไรบ้างคะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับองค์ประกอบที่มีความจำเป็นนะครับองค์ประกอบ
อืม
อืม
ที่มีในแต่ละผู้นำในแต่ละแบบนะครับ
ครับ ครับ
ที่จะขาดไม่ได้ แต่ว่ามีความมากน้อยต่างกัน
อืม
นะครับหนึ่งก็ต้องมีเป้าหมายมีเป้าหมายที่จะทำให้บุคคลอื่นมีเป้าหมายที่จะ
อืม
ทำสิ่งใดก็แล้วแต่ให้บรรลุตามกลุ่ม
ครับ
ของวัตถุประสงค์นะครับ
อืม
อืม
มีความรอบรู้
ครับ
ที่ขาดไม่ได้ต้องมีความรอบรู้ต้อง
อืม
อืม
รู้ในเรื่องนั้นๆนะครับ
ครับ
อืม
ถ้าเราเป็นผู้นำหมู่เราก็ต้องควรจะรู้ว่าการบอกแถว
อืม รู้ เออใช่ครับเออซ้ายขวาหันเออ
ใช่ไหมครับซ้ายหันขวา ใช่ไหมครับคุณโบตันเป็นหัวหน้าห้องคุณโบตันก็
อืม
เออ
ต้อง
ภาระหนัก
ภาระ <chuckles>
ครูเดินเข้าห้องคุณโบตันก็ต้องบอกว่า
<laughs> ทำทุกอย่างค่ะ
ทำความเคารพใช่ไหมครับ
อืมค่ะใช่ค่ะ
เออ
เพื่อนๆส่งการบ้านบางทีไม่ได้วิ่งไปที่ห้องคุณครูก็ต้องมาฝากคุณโบตัน
ค่ะ
แถมต้องเช็คชื่อเพื่อนด้วยนะเนี่ย
หอบ
อืมรับภาระทุกอย่าง
รับภาระทุกอย่างครับ
ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับนั่นก็คือจะต้องมีความรอบรู้จะมีความรู้ในงานที่ตัวเองได้รับ
<laughs> มา ค่ะ อา ใช่
ครับ
นะครับผู้นำจะต้องมีความกล้าในการรับการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับควรจะมีความกล้าในการรับความเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต
อืมๆ อืม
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 นะครับสามารถรับรู้แล้วก็มีความกระตือรือร้น
ครับ
อืม
คือบางทีถ้าเราเป็นผู้นำที่ไม่มีความกระตือรือร้นมันก็จะ
เฉยๆเนาะไม่ได้นะอา
ต้อง active ตลอดเวลา
นำกลุ่ม ต้อง
ค่ะ
active มันต้องอีกแต่อย่าง
อาครับ
อืมๆ
ที่เรียนนะครับว่าในผู้นำแต่ละกลุ่มก็จะมีความมากน้อยของแต่ละตัวที่มันแตกต่างกันออกไป
อาแล้วแต่ลักษณะงาน
ครับ
นะครับและผู้นำจะต้องมีความอดทน
ด้วย
อา
ค่ะอา
บางทีจะต้องไปเดิน อย่างที่ครูป๊อบบอกอาจจะต้องไปเชิญธงชาติบางที
นำ ครับ
อืม
ร้อนๆเพื่อนอยู่กันในที่ร่ม
ร้อนๆครับเราต้องนำเราต้องไปเอาธงไปผูกไปเชิญขึ้นนะครับเออ
อืมค่ะ
ถ้าเพื่อนเนี่ยไปเข้าแถวตอน 8 โมงเช้าครูป๊อปอาจจะต้องไปตั้งแต่ 7 โมงครึ่ง 7 โมง
ใช่
อืมไป
45 เพื่อวิ่ง
ใช่เพื่อไปเตรียมพร้อม
สายไม่ได้อืม
เพื่อไปเอาถาดเพื่อไปเอาธงเพื่อ
ครับ
อืม
เดินมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ครับต้องมีความอดทนครับ
อืม ขอพ่วงอีกข้อหนึ่งความเสียสละด้วยนะครับ
ๆค่ะ เอ
โอ้โหถูกต้องเลยครับ
เออ
อ
ถูกต้องเลยครับมี
เออ
เออ
ครับเพราะว่าผู้นำจะต้องมีความเสียสละแน่นอนเพราะ
ค่ะเออ ค่ะ
ใช่ไหม
ต้อง
เป็นความในใจ
เป็นความในใจ ที่อัดอั้นของความเป็นภาวะผู้นำ
เออ ใช่เออ
แต่จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณคุณครูของครูป๊อปนะ
อ่า
<laughs> ครับ
ที่เป็นผู้สร้างหรือว่าเป็นผู้
อืม
ให้เรารู้จักอืม
ที่ผลักเป็นที่เราผลักดันให้เราได้เป็นผู้นำ
ผู้น
ผู้นำ
ให้
ำ
อืม
โอกาส
ให้รู้จักบทบาท
ครับ
อย่าง
นี้อืม
ใช่ครับอย่างน้อยในหนึ่งห้องที่มีจำนวนนักศึกษาอยู่จำนวนนักเรียนอยู่20หรือ30คนอย่างที่คุณโบตันเรียนอยู่เนี่ยคุณโบ
อืมอืมค่ะ
อืม
ตันได้เป็นหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับได้เป็น
<chuckles> หนึ่งเดียวหนึ่ง
หนึ่งเดียว
อันหนึ่งเดียว
เดียวในห้อง
ที่เป็นผู้นำในห้อง
โอเคค่ะเออ
เออ
นะครับ
เออ เออ
แสดงว่าได้ฝึกความเป็นภาวะผู้นำตั้งแต่เรียนตั้งแต่
การ
เด็กๆตั้งแต่มัธยม
เด็กๆเลยนะครับอา
ครับผมครับผมการเป็นผู้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะต้องมีก็คือการควบคุมตนเอง
อืม
อืม
นะครับความอยากความ
อืม อืม
จะทำสิ่งใดต้องสามารถที่จะ control ตัวเองได้สามารถควบคุม
อารมณ์อารมณ์
ค่ะ
ตัวเองได้
ด้วยนะ
อารมณ์อืม
ควบคุมทางอารมณ์และร่างกาย
ครับ
ค่ะ
ครับผมมีการใช้ดุลพินิจนะครับในความ
ครับ
อืม
ที่จะกล้าที่จะตัดสินใจเพราะเนื่องจากว่า
อืม
อืม
เราเป็นคนนำกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ครับเราต้องกล้าที่จะตัดสินใจว่าเราจะสั่ง
อาๆ
ให้คนที่อยู่ในองค์กรของเราเนี่ย
อืม
ทำสิ่งใดไม่ทำสิ่งใด
ครับ
ในการกล้าตัดสินใจเนี่ยจะแบ่งเป็น2อย่างก็คือสิ่งที่ทำและไม่ท
อืม
อ
ครับอืม
ำต้องกล้าตัดสินืใจที่จะเลือกที่จะทำชีวิตของ
ม ค่ะ
อืม
ทุกคนปกติโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีอยู่2ทางแค่นั้นเอง
อืมครับ
นะครับก็คือเลือกที่จะทำหรือเลือกที่จะไม่ทำ
อืม
อืม
การเลือกที่จะไม่ทำในบางอย่างก็เป็นผลดีกับองค์กร
อืม
อืม
ถูกไหมครับบางทีก็
อืม
ใช่ครับ
ประหยัดงบประมาณบางทีก็ทำให้องค์กรนั้นได้ขยับไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้น
อืม อืม
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
ต้องผู้นำจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
อื
โอ้โฮ
สามารถสื่อสารกับบุคคลอื่นได้เพราะเราจะต้องอย่างที่ครูป๊อปบอกนะว่าเพราะว่าผู้นำจะต้องอยู่ในสังคมสังคม
ม อาค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีตั้งแต่2คนขึ้นไปเมื่อมี
ครับ
ค่ะ
2คนขึ้นไปเราต้องคุย
อ
อา
เราต้องมีการเรื่องการสื่อสาร
า
ครับ
ทั้งทางกายจะไปทั้งทางกาย
อืม อืม
ครับ
ทั้งท่าทางสีหน้าอาการนะครับ
สมมุติเป็นผู้นำองค์กรเนาะก็ต้องขับเคลื่อนให้องค์กรเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเ
ครับ
อืม
ป้าหมายของผู้นำส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือจะต้องพัฒนาองค์กรแข่งขันกับคู่แข่งของเรา
อืม อืม
ครับ
แต่ทีเนี้ยการที่เป็นผู้นำมีเป้าหมายแบบเนี้ยแต่มันด้านแบบไม่ถูกใจลูกน้องบางคนแบบเราทำแบบเนี้ยแต่ลูกน้องเราไม่อยากทำแบบเนี้ย
อืม ครับ
ครับ
ทีเนี้ยคนเป็นผู้นำหนักใจแล้ว
ครับ
อา
รับมือยังไงดีคะถ้ามันต้องเจอ
รับมือ
โอ้
แน่ๆอยู่แล้วเออ
ใช่ใช่ครับ
มันจะมาเข้ารูปแบบของผู้นำอีกประเภทหนึ่งผู้นำมุ่งความสำเร็จ
ค่ะ อา
อา
นี่เป็นประเภทของผู้นำอีกประเภทหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าผู้นำมุ่งสู่ความสำเร็จในการมุ่งสู่ความสำเร็จจะมี2องค์ประกอบที่มันเกี่ยวพันกันก็คือ1คือความสำเร็จกับ2ก็คือความสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
อา
อืมอาใช่
อาใช่
ถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมครับเราจะ
ๆเออ
อา
ลูกน้องเริ่มแบบไม่โอเค
หลีกหนีไม่พ้น
<chuckles>
แล้ว
เหมือนที่
ความ
อืม
คุณโบตันถาม
สัมพันธ์เริ่มไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ
มุ่งความ
ืม
เออ
สำเร็จกับความสัมพันธ์มักจะแบ่งเป็น4ผู้นำย่อยใน
ครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้นะครับ
อา
อ๋อ
ผู้นำคนที่หนึ่งเนี่ยฉันเอาสำเร็จเป็นหลักความสัมพันธ์ฉันไม่สน
อืม อา
ช่างอา
ฉันสั่งอย่างเดียวฉันเป็นใหญ่
อืม
ทำมา
ที่สุด
อืม
เธอจะรู้สึกไงกับฉันไม่สนเธอทำมาตามนี้
ไม่สนเน้นความสำเร็จก็เป็น
คือ ไม่
อ๋อ
ประเภทผู้นำนี้
สนจริงๆเออ
ค่ะ
ถามว่าองค์กรจะสำเร็จไหม
อืม
เออดีไหมอย่างงี้
สำเร็จนะ
อาแต่
อา
ก็เพราะผู้นำมุ่งความสำเร็จยังไงก็ต้องสำเร็จแต่
เออก็จริงก็จริง
อา
ความสัมพันธ์มีไหมคุณว่า
ไม่มีครับ
ไม่มี <chuckles> ไม่พอใจลูกน้องไม่
อา
ไม่พอใจก็เรื่องของเธอ
พอใจ <chuckles> เอา
อา
ไม่พอใจเธอก็ลาออกไป
เอ
เดี๋ยวฉันก็รับ
เออ
า
คนใหม่
พังไหมคะแบบ
อืม
ฉันมี HR มันก็ไม่พังเพราะเขาเป็นผู้นำที่มีอย่างที่บอกองค์ประกอบ
นี้ อา
อ๋อมีความมุ่งมั่นของเขาอยู่แล้ว
เขาครบ มีความมุ่งมั่นมีความอดทนมีความรู้
เอาให้ได้ตามเป้าของเขา
คุณทำตามฉันเนี่ยจบ
อา
อื
ก็เขามุ่งความสำเร็จ
อืม อืม
อืม
ผู้นำคนที่สองในกลุ่มนี้นะครับเป็นผู้นำที่ มุ่งความสำเร็จ
อืม
แต่ก็ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ
อา
อ
ลูกน้อง
อันนี้เหมือน
า
ด้วย
ดูดีดูดีไหมคะ
อาดูดี
ดูอันนี้ที่ไหนก็ต้องการนะ
ยากไหมคะ
อันนี้ที่ไหนก็ต้องการ
เออ
อืม
นะ
เออ
น่าจะยากอยู่
ใจเขาใจเราเลยนะเนี่ย
การที่ครูป๊อป
เออ
เออ
จะสั่งคนคนหนึ่งแล้วก็ดีกับเขาด้วยเนี่ยเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้แต่มันยาก
อืมไม่ได้อา
ก็ยากเพราะบางคนเขาไม่ได้พอใจในเป้าหมายที่จะต้องทำ
ใช่ครับ อืม
ใช่ใช่แต่ถามว่าสำเร็จไหมก็สำเร็จแต่คนก็ต้องมีอย่างที่บอกนะว่าคุณลักษณะอย่างอื่นที่มันเพิ่มเข้ามา
อืม สำเร็จ อืม
อืม
ใช่ไหมครับคุณลักษณะในการพูดคุยลักษณะในการโน้มน้าวในการชักจู
อา สื่อสัมพันธ์ต่างๆครับอา
สัมพันธ์ที่ดีมันคือผู้นำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในบุคคลใดก็แล้วแต่อย่างที่ผมยกตัวอย่าง
ครับ
ถามว่าจุดประสงค์มันสำเร็จไหมสำเร็จมันเป็นผู้นำกลุ่มของ
สำเร็จอืม
การมุ่งสู่ความสำเร็จยังไงผู้นำกลุ่มนี้ก็ทำงานสำเร็จครับคุณตันแต่
ครับ อืม
อืม
อย่างที่บอกแต่บางทีความสัมพันธ์ภายในองค์กรน่ะ
อืม
คุณเอาแบบไหน
อืม อืม
เออ
แต่ถ้าองค์กรเขาต้องการความสำเร็จเป็นหลักเขาไม่สนน่ะเขาไม่
ครับ
ก็ต้องทำอย่างนั้น
ก็ต้องทำอย่างนั้นถูก
อืม
อืม
ต้องเพราะเราต้องคุยกันตั้งแต่ต้นแล้วก่อนที่คุณจะมาเป็นผู้นำใน
อืม
อ
หน้าที่
ครับ
ถ้าสังเกตนะครับในทุกองค์กรจะมี2ส่วนที่มันประกอบ
า ค่
อืม
หนึ่งก็คือโครงสร้าง
ะ
ครับ
สองก็คือบุคคล
คนอืม
ค่ะค่ะ
ถ้าโครงสร้างเขาแข็งแรงจนเขาไม่สนบุคคลน่ะ
อา
ถ้าไปเจอองค์กรประเภทนี้นะครับคุณเปลี่ยนโครงสร้างเขาไม่ได้
อืม
อา
อา
ถามว่าโครงสร้างแบบไหนบ้างที่เป็นโครงสร้างแบบนี้ก็ระบบราชการ
เรา
อ
อา
อันนี้พูดได้อันนี้
า ค่ะ
พูดได้ครับ
พูดได้เพราะว่าทุกที่จะมีอยู่2อย่างประกอบกันก็คือโครงสร้าง
อา
โครงสร้างแข็งแรง
กับ
โครงสร้าง
โครงสร้างเขาแข็งแรงการที่จะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม ยาก
ยากมากแม้แต่แบบฟอร์มหนึ่งฉบับแม้แต่
อยาก อืม
อา
เอออา
การลงตัวอักษรแม้แต่อะไรก็แล้วแต่คือ
ๆๆๆๆ ค่ะค่ะ
ครับ
เขาสร้างโครงสร้างเอาไว้แข็งแรง
อืม ครับ
อา
ดังนั้นความสัมพันธ์ภายในเนี่ยค่อยว่ากัน
อา
อืม
แต่ถามว่าหน่วยงานราชการที่เป็นประเพณีสำเร็จไหมสำเร็จนะ
อืม
ทุกองค์กรเป็นแบบนี้หมดนะไม่
อืม
ครับ
ว่ากระทรวงทบวงกรมทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบนี้หมด
อา ก็ยังอยู่ได้ถึงปัจจุบัน
ก็ยังอยู่ได้อยู่ปัจจุบันแต่ผู้นำใน
ครับอา
อืม
แต่ละส่วนเองต่างหากที่ควรจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกน้อง
อืม อา
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพื่อที่จะให้การทำงานภายในนั้นได้รับ
ค่ะ
ราบรื่น
รื่นและก็มีความสุขยิ่งขึ้นนะ
อืม อื
อืม
มๆ
ในผู้นำกลุ่มนี้นะครับจะมีอีกคนนึง
อื
อืม
มๆๆๆ
ครับ
คือกลุ่มนี้คือมุ่งความสำเร็จก็จริงอะแต่อะไรก็ถามลูกน้อง
อ๋อ
อา
สำเร็จไหมสำเร็จนะ
สำเร็จเหมือนกัน
สำเร็จเหมือนกันนะมีอะไรก็
เออ
อา
ถามลูกน้องเธอว่าไงอะ
เออๆๆแล้ว
ประชุมก่อน
ซื้อ
ลูกน้อง
ไหมประชุมก่อนไหมอาประชุมก่อนไหม
ประชุมกันไหม
เออ
ครูป๊อปว่าไงดี
เออ
อาแล้วถ้าลูกน้องแบบ
ซื้อไหม
หือไม่โอเค
ไม่โอเคก็ครูป๊อปว่าไง
อา ก็ไม่โอเคนะครับอา
ไม่บอกว่างั้นอีกคนว่ายังไง
อาไม่โอเคหมดเลยทำไงคะ
อา
ไม่โอเคหมดเลยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวให้คุยกันอีกที
อา
อา
เดี๋ยวให้คุยกันอีกที
แต่ถามไว้ก่อน
ถามไว้ก่อน
ถามไว้ก่อน
เพื่อรักษาความสัมพันธ์
เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับคนที่ถามลูกน้องทุกอย่าง
อา
อือฮึ
นะครับสำเร็จ
อืม
อืม
เหมือนกันแต่ถามว่าผู้นำแบบไหนเหนื่อย
อืม
ก็ต้องถามลูกน้องทุกอย่าง
<chuckles> ใช่ถามลูกน้องทุกอย่างเลยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่เหนื่อยธรรมดาแล้วช้าด้วยนะ
<laughs> รับทุกอย่างเลย
เอา
เอ อ
แต่ครูป๊อปก็ต้อง
มัวแต่ถามอยู่
กว่าจะสำเร็จนี่ก็ช้าหน่อยๆนะอะไรเงี้ย
โอ้แต่ก็ลูกน้องทุกคนก็ happy ครูป๊อป
เออครับ
อาจริงๆมีความสุขหน่อย
ก็เหมือนกับ อย่างผู้นำบางคนเขาก็มีคติประจำตัวบอกว่าอยากนั่งอยู่ในใจไม่อยากนั่งอยู่ในหัวของลูกน้อง
โอ้โฮ
อื
เออ
ผู้นำประเภทนี้ก็คืออยากอยู่ในใจเป็นที่รักของทุกๆ
ม
แต่กลุ่มแรกนี่เหมือนเผด็จการเหมือนกันนะ
คน <laughs>
<laughs>
ก็ถึงได้มีบางคนเรียกผู้นำกลุ่มนี้ว่าผู้นำเผด็จการ
อา
อื
อันนี้ก็เป็นผู้นำอีกประเภทหนึ่งอีกนะ
ม
ครับ
ค่ะค่ะ
ผู้นำเผด็จการ
ผู้นำเผด็จการ
ค่ะเออ
<laughs> นะครับเป็นผู้นำเผด็จการก็คือไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดี
เออ
ค่
อ
แต่มัน
ะ
า
เหมาะกับอีกการนำอีกลักษณะหนึ่งของผู้ตามที่ความรู้น้อย
อา
ค่ะอา
หรือว่าต้องการความกระชับหรือ
ครับ
สั่งมาเถอะ
ต้องการ
อา
บางคนเขาชอบสั่งมาเถอะ
ใช่ใช่
อา
ไม่ต้องมา
ใช่
ฉันไม่อา
ถามฉันบางคนกับลูกน้องบางคนเป็น
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โตถ้าจะโตก็ฉันก็ยอมโตไปกับ
อย่างงั้น
ครับ
อา
พวกเธอสั่ง
มันเลย
สั่งมา
มา
เป็นส่วนประกอบตรงที่ว่า
อืม แล้วแต่ balance เนาะ
เรา ใช่เรา
อา
เออ
ต้องถูกต้องครับกำลังจะพูดพอดีเลยว่ามันก็
ต้องเลือกทีม
อา
ขึ้นอยู่กับเราไปเจอลูกน้องประเภทไหน
อื
อา
ถ้าเราเจอลูกน้องที่ประเภทชอบสั่งเรา
มๆ
อืม
ก็ต้องเป็นผู้นำที่ประเภท
แบบเผด็จการ
สั่ง
เผด็จการ
อ๋องั้นแสดงว่าคนที่เป็นผู้นำที่เบิ้มจะหมายความว่าการที่เราจะเป็นผู้นำ
เราต้องสั่ง
อืม
สักที่หนึ่งหรือองค์กรหนึ่งนั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องดูลูกทีมเราด้วยว่าลูกทีมเราเป็นแบบไหนแล้วเราก็ต้องปรับไปตามนั้นไหมคะ
อืม
ถูกต้องอันนี้เป็นเรื่อง
อา
อา
สำคัญ
อืม
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อา
นะครับเพราะมันมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนก็คือผู้นำและผู้ตาม
ๆอื
อาครับ
นะครับ
มอืม
ถ้าเราอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มมาก่อนเราคลุกคลีกันนะครับจนวันวันหนึ่งเราได้เป็นผู้นำเรา
อืม
อืม
มีความรู้ความสามารถแล้วเราก็รู้ว่าศักยภาพของแต่ละบุคคลนั้น
อืม
สามารถพัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหนเราก็สามารถเลือกแบบของตัวเราเองได้ในการนำกลุ่มนั้น
ค่ะ ค่ะ อ
อืม
ครับผม
า อยากทราบเทคนิคอย่างหนึ่งค่ะที่บอกว่าการเป็นผู้นำแบบที่ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีบางคนบอกว่าฉันเป็นไม่ได้ฉันเคยเป็นแต่แบบเผด็จการ
<chuckles> เออ เออ
ฉันแบบว่าทำเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ได้เลยอันเนี้ยพอที่จะแนะนำเทคนิคให้กับผู้นำที่เขาอยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับทีมหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
มันก็เหมือนกับปรับนิสัยเหมือนกันนะครูป๊อปมันก็เหมือนกับการปรับบุคลิกเหมือนกัน
อืมครับ
อืม
นะครับด้วยการใช้น้ำเสียงสีหน้าอาการท่าทางเนี่ยถ้ามองว่าสามารถทำได้ไหมก็สามารถทำได้ก็สามารถทำได้แต่ต้องค่อยๆปรับเพราะบางทีแล้วเนี่ย
อืม
การสื่อสารที่มันกระทันหันเกินไป
ค่ะ
อาจจะทำให้ผู้ตามงง
อ
อืม
เราเคยนำของเราอยู่อย่างนี้
า
ครับ
ค่ะ
เมื่อตื่นมาอีกวันหนึ่ง เราดีเกินไป
อา
เออไม่ได้
ลูกน้องก็จะงง
<laughs>
เพราะ
เออ
เออปรับเร็วไป
บางทีในการนำใช่ครับเพราะบางทีในการนำประชุมเนี่ย
อ๋อปรับเร็วไป บางทีแบบเผด็จการอยู่ดีๆใจหายเลยนะพวกเราอุ๊ยใจดีเอ๊ะ
วันนี้เป็นไรอะ
เอาไปเราไปเชื่อหรือเปล่าวะ <laughs>
วัน คือเมื่อวานเราเคยมีกระดาษของเราอยู่ใช่ไหมครับมีรายการของเราอยู่ในการประชุมว่า1
ค่ะค่ะ เออ
2 3 4 5มันควรจะเป็นแบบไหนและมีให้
อืม อืมอืม
อืม
เลือกเฉพาะที่เราต้องการเท่านั้น
อืม
ครับ
พอวันวันหนึ่งนะครับครูป๊อปหรือว่าคุณโบตันไปประชุม
อืม อืม
แล้วก็ถามทุกคนว่าจะเอาแบบไหน
อืม
งงเลยงงเอ๊ะ
งง
ทุกคนก็จะถามกลับมาว่า
ปกติเคยสั่งอย่างเดียว
ใช่
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
เออ
ต้องค่อยๆปรับต้องค่อยๆปรับต้องค่อยๆปรับมีการมอบภาระหน้าที่งานให้กับบุคคลอื่นให้มาช่วยดูในรายละเอียดในบางรายการ
อ๋อ เออ
ครับ
มีการตั้งคณะอนุกรรมการมีการตั้งผู้ช่วยทีมมีการศึกษามีการปรึกษา
ครับ
นะครับมันเป็นขั้นตอนมันเป็นขั้นตอนเพื่อให้เขาได้รับรู้
ค่ะ
นะครับซึ่งความสัมพันธ์พวกนี้มันต้องสร้าง
อา
อืม
หรือเอางี้
แต่สามารถทำได้
หรืออาจจะมีการพูดคุยกันก่อนไหมครับกลยุทธ์ของเป้าหมายขององค์กรของเราให้เป็นยังไง
อืม
ถูกต้องครับผมใช่ครับผมถูกต้องครับผม
นะครับ
ค่ะทีนี้คุณลักษณะที่ดีของการเป็นผู้นำควรที่จะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
ครับ ในเรื่องของผู้นำเองหรือในเรื่องของภาวะผู้นำนะครับตามแบบของ คุณลักษณะนะครับที่เราพยายามแบ่งประเภทนะครับว่าเป็นประเภทใดบ้างก็อย่างที่เรียนนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
หลัก นะครับหรือว่าความต้องการหรือเป้าหมายนะครับของ เวลาหรือสถานการณ์นั้นๆก็จะได้เป็นผู้นำในแต่ละแบบ
อืม ค่ะๆอื
นะครับแต่ในแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีคุณลักษณะนะครับมันก็เหมือนกับถามตัวของบุคคลนะครับว่า
มๆ อืม
ตัวบุคคลเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยชิ้นส่วน อวัยวะเนี่ยกี่ชิ้นแล้วในส่วนของผู้นำเองอ่ะคุณลักษณะอะไรอ่ะที่มันควรจะมีเป็นมาตรฐานกับทุกๆกลุ่มคำถามก็คือว่ามันควรจะมีอะไรที่มันมีกับผู้นำ
เออ ค่ะค่ะ
นะครับคุณลักษณะอย่างแรกคือ ผู้นำเนี่ยต้องมีความใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลาเพราะเนื่องจากว่าเราต้องน
อืม อืมอืมๆ
ำด้วยสถานการณ์ด้วยเวลาด้วยเงื่อนไขสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันมีข้อมูลเข้ามาอย่างมากมายเนี่ยเราเนี่ยต้องศึกษาใฝ่รู้เพื่อจะได้
ค่ะ
บรรลุวัตถุประสงค์
ค่ะ
ขององค์กรนะครับหรือว่าหน่วยงาน
อืม
นะครับให้สำเร็จสองเนี่ยคือผู้นำเนี่ยที่ขาดไม่ได้อีกอย่างเนี่ยคือต้องมี จิตที่ชอบบริการอยู่บ้าง
ครับ
ไม่ต้องบริการถึงขนาดกับต้องเสิร์ฟ
น้ำเอง
น้ำให้กับ
ไม่ต้องขนาด
<laughs>
ไม่ต้อง
นั้น
ครับ
ขนาดนั้น
ค่ะๆ
เออ
แต่การบริการผู้อื่นเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยเป็นการคำพูดทักทายกินข้าวแล้วยังนะครับวัน
อืม
อืม
นี้รู้สึกเหนื่อยไหม
อืม
อืม
หรือว่าถ้าสนิทมากๆครอบครัวเป็นยังไงบ้างนะครับหรือว่าพูดถึงเรื่องการกีฬาหรืออะไรก็ได้
อา ครับ แสดงถึงความห่วงใยอะไรนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
พูดคุย
พูดคุย
คือการบริการทั้งบริการเนี่ยอาจจะรวมถึงบริการทางกายและบริการทางใจนะครับ
อืม
ใจ
เป็นที่ปรึกษา
อืมๆ
นะครับสามก็คือว่าควรจะมีความเชื่อมั่นในทางบวก
อืม
นะครับต้องมีความเชื่อมั่นต้องมีความ คิดบวก
ครับ
ต้องมีความคิดบวกเพราะถ้าเกิดเรามีอะไรที่ลบๆอยู่ในใจบางครั้งแล้วเนี่ยการเชื่อผู้นำผู้อื่นเนี่ยบางทีแล้วมันจะถ่ายทอดออกมาทางสีหน้าแววตาและท่าทาง
ค่ะ
มันทำให้กลุ่มไม่มีความสุข
ครับ
นะครับ มีความเชื่อมั่นในบุคคลอื่น
อืม
คือการเป็นผู้นำเนี่ยถ้าเราทำเองเสียทั้งหมดเนี่ยบางอย่างแล้วเราทำเองไม่ได้หมด
อา
นึกถึง เราในการนำองค์กรนะครับในการนำบริษัทเนี่ยถ้าเราจะต้อง มันต้องทำอะไรเองทุกอย่างในองค์กรเนี่ยถามว่าแล้วคนในองค์กรเนี่ย
เหมือนไม่ยอมปล่อย
เหมือนไม่ยอมปล่อย
เหมือนไม่ยอมปล่อยบางทีเราอาจจะต้องให้
ไม่ยอมปล่อย
เขาเรียกอะไรมอบหมายหน้าที่คนนั้นคนนี้ทำแทนเราบ้าง
ให้ ถูกต้องครับให้
อืม
อืม
โอกาสให้โอกาสเขาในการตัดสิน
ให้โอกาสเขา บริหารจัดการ
ถูกต้องครับให้การ
อืม
อืม
บริการจัดการให้โอกาสเขาในการทำหน้าที่แล้วก็เราต้องมีความเชื่อมั่น
เชื่อมั่นเขา
เชื่อมั่น
อืม
เขาว่าเขาจะทำได้แ
ครับ
อืม
ต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเขาทำไม่ได้ในเรื่องนั้นๆเราก็ต้องให้ความรู้ให้ทักษะเสริม
อา
อืม
ใช่ไหมครับอบรม
ครับอา
นะครับในองค์กร
ครับ
ให้เขามีความสามารถเพิ่มขึ้น
อืมครับ
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสมดุล
อ
คำว่าความสมดุลคือทั้ง
อืม
า
เวลางานของตัวเองแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เวลาของครอบครัว
ค่
ครับ
นะครับเวลาที่ปฏิสัมพันธ์กันภายใน
ะๆๆ
อืม
อา
กลุ่มไม่ใช่ว่าตัวเองเอง นะครับทำงานจน
อ๋อ
เครียด
อ
ครับ
<laughs> ไม่ดูแล
า
จะเรียกแบบบ้านๆว่าบ้างาน
ครอบครัว
เอ
อย่างเงี้ยเอ
บ้างานบ้า
อบ้า
อ
งานบ้าง
งานจนแบบไม่มองแบบว่าลูกน้องก็ไม่ยอมปล่อย
เออ
เออ
ก็
ทำงานลูกน้องไม่ให้กลับบ้านแล้ว
ไม่มีเวลาให้ครอบครัว
เคยได้ยินข่าวไหมครับจะมีการฟ้องหัวหน้างานที่สั่งงานตอนวันเสาร์อาทิตย์
เออ อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้พอมีไลน์ใช่ไหมครับ วันเสาร์อาทิตย์เมื่อก่อนไม่มีไลน์ก็ติดต่อไม่
อืม
อืม
ได้โทรศัพท์ก็โทรศัพท์บ้านกว่าจะติดต่อได้ก็วันจันทร์
ค่ะ เออๆๆนานเออๆ
พอมีมือถือก็เริ่มโทรติดบ้างไม่ติดบ้าง
ครับ
เออพร้อม
ก็ยังไม่เป็นไรพอมีสื่อโซเชียลขึ้นมาอย่าใช้คำว่าไลน์เลยดีกว่าใช้ว่า
เออเออ อา
มีสื่อโซเชียลขึ้นมากลาย
ครับ
ค่ะ
เป็นติดต่อได้24 ชั่วโมง
ปวดหัวแยกเวลาไม่
อืม
คุณประสานเคยได้รับไลน์ตอนตี
ออกเลย
3ไหมครับ
อ๋อ
เออเคยแบบตลอดเวลาก็มีนะคะ
โอ้โห อันนี้หนักเข้าไปอีกนะครับคุณโมตัน
<laughs> เออ
แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างนึงคือมองทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์เหมือนกับการผจญภัย
ครับ
<laughs> ค่
อืม
นะครับทำให้ชีวิตเนี่ยทุกๆคนเนี่ยได้มีความสุขในการทำงานอยู่ร่วมกัน
ะ
อืม
นะครับและสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงก็คือผู้นำเนี่ยควรจะรู้จักการทำงานเป็นทีม
อื
อืม
ม
เพราะว่ายังไงเสียเนี่ยเราเป็นผู้นำก็มีบุคคลอื่นเข้ามาทำงานอีกกับเรา
อ
ครับ
นะครับควรจะเรียนรู้การทำงานเป็นทีม
าใช่ ค่
อืม
นะครับว่าเราจะสามารถบริหารทีมของเราเนี่ยให้ประสบผลสำเร็จได้อย่างไรเพราะว่าใน
ะ
ครับ
การทำงานเนี่ยถ้าสำเร็จเนี่ยเราไม่ได้สำเร็จเฉพาะตัวเราเองนะครับหมายถึงทีม
ครับ
อืม
สำเร็จหมายถึงองค์กรสำเร็จ
ทีมสำเร็จด้วยองค์กรสำเร็จด้วย
ถูกต้องครับผมครับ
ค่ะนะคะถ้ามีแบบนี้ได้ก็คืออะเป็นผู้นำที่ดีได้
อา
ครับครับ
แน่นอนค่ะ
ครับครับ
อยากจะทิ้งท้ายอะไรไหมคะสุดท้ายนี้ว่าแบบสำหรับคนที่อาจจะขึ้นเป็นผู้นำใหม่บางคนอาจจะเพิ่งได้รับตำแหน่งเนาะพี่
ครับ
ครับ
ป๊อปว่าอุ๊ยเราเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ๆเลยทำตัวไม่ถูกหรือคนที่
ครับ
อืม
เป็นผู้นำอยู่แล้วแล้วอยากจะปรับตัว
ในส่วนของผู้นำนะครับ
อืม
สิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีการเตรียมพร้อมมีความพร้อมของตัวเองก่อนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจิตใจก็แล้วแต่
อืม อืมครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อตัวเองมีความพร้อมในส่วนของร่างกายและจิตใจเนี่ยเมื่อถึงสถานการณ์ที่เราจะต้องเป็นผู้นำเราก็จะใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยในการเป็นผู้นำได้เต็มที่
อืม
นะครับการพัฒนาเราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวความรู้
อืม
นะครับการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ พอเรามีการเตรียมความพร้อมที่ดีเนี่ยพอเราได้รับมอบหมายหน้าที่เนี่ยเราสามารถทำงานให้ได้ดี
ครับ
นะครับผมแล้วก็ขอฝากกับทุกๆคนว่าการเป็นผู้นำที่ดีได้เนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็นผู้ตามที่ดีให้ได้
อา
อื
เมื่อเราเป็นผู้ตามที่ดีได้เราจะมีรูปแบบเราจะมีวิธีการ
ม
ครับ
นะครับเมื่อวันหนึ่งเรามาเป็นผู้นำเราก็จะสามารถเป็นผู้นำที่ดีได้
ค่ะอา
ครับ
คุณผู้ชมที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้ฉันเป็นผู้นำอยู่อยากจะเป็นผู้นำที่ดีก็ลองดูนะคะว่าโครงสร้างองค์กรสิ่งแวดล้อมของเราเป็นยังไงแล้วก็ลูกทีมหรือทีมงานของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็ลองเลือกดูว่าคุณอยากจะเป็นผู้นำในแบบไหนนะคะแล้วก็ลักษณะของผู้นำที่ดีเมื่อกี้พี่เบิ้มก็ได้บอกไปเรียบร้อยแล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เบิ้มมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เบิ้มครับ
ขอบคุณครับครูเปาครับ
ภาวะผู้นำหมายถึงความสามารถของบุคคลในการนำพาผู้ติดตามหรือสมาชิกในองค์กรเพื่อทำให้ประสบความสำเร็จ ผู้นำที่ดีจะต้องมีความสามารถในการตัดสินใจที่ดี สามารถสร้างและสื่อสารวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนได้ และสามารถชักจูงผู้คนผู้ติดตามไปสู่เป้าหมายร่วม โดยทักษะที่ผู้นำควรมีและควรพัฒนาได้แก่ ความกล้าของคนมีภาวะผู้นำไม่ได้หมายความว่าต้องกล้าทำอะไรบ้าบิ่น แต่ต้องกล้านำเสนออย่างมีเหตุผล ทำความเข้าใจความเสี่ยง และเลือกตัวเลือกที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในความเสี่ยงที่องค์กรยอมรับได้ ยิ่งองค์กรที่มีขนาดใหญ่ ความสามารถในการยอมรับความเสี่ยง ก็จะต้องเปลี่ยนไปให้เหมาะสมกับภาระที่มี การสื่อสาร หมายถึงการสื่อสารกับคนที่เกี่ยวข้อง อาจจะหมายถึงพนักงาน ลูกค้า หรือผู้ถือหุ้น นอกเหนือจากภาษาพูดแล้ว ภาษาทางร่างกาย สีหน้า และวิธีการพูด ก็ควรปรับให้เหมาะสมกับคนที่ฟัง เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากที่สุด การกระจายงาน หากผู้ที่เป็นผู้นำรู้ว่าตัวเองทำงานไม่ทัน ควบคุมพนักงานไม่ได้ ไม่มีเวลาทำงานสำคัญ เพราะมัวแต่ติดอยู่กับงานประจำ ทักษะการกระจายงาน หาคนมาช่วย หรือจ้างคนเพิ่ม ก็เป็นสิ่งสำคัญ บางคนอาจจะมองว่าการกระจายงานเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานให้เป็นระบบก็ได้ ความสามารถในการตัดสินใจ ผู้ที่ติดตามส่วนมาก อยากได้ผู้นำที่สามารถตัดสินใจได้ถูกต้อง มองงานเข้าใจ ตัดสินใจเฉียบคม ความฉลาดทางอารมณ์ และความเห็นอกเห็นใจ เข้าใจวัฒนธรรม การศึกษา ฐานะครอบครัว หรือแม้แต่ศาสนาของผู้ร่วมองค์กร สร้างระบบทำงานที่คนทุกประเภท ทุกชนชั้น สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี